ช่วง Auto Talk
ครับคุณผู้ชมครับในช่วง Auto Talk วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณ ภูยสมังกรกาญจน์นะครับ ซึ่งก็เป็น Senior Sales Manager ของ Master Certified Used Car สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็เรียกว่าในเรื่องของรถยนต์มือสองเนี่ยในบ้านเราก็ต้องถือว่าก็เป็นรถยนต์อีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับความนิยม
ครับผม
แต่คราวนี้ก็คงจะมาคุยกันว่าตัว Master เนี่ย มันมี กิจกรรมหรือกิจการอะไรเกี่ยวกับรถมือสองยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เริ่มแรกสุดเลยนะครับในเครือของ
ครับ
Millennium Auto อะครับจะขายรถยนต์
ครับ
BMW
ครับ
รถใหม่เป็นหลักนะครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีลูกค้าที่นำรถมาเทรด
ครับ ครับ อือฮึ
ก็คือเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็จะเลยเราก็เลยมี
ครับ
เริ่มก่อตั้งแผนก Used Car ขึ้น
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยแผนก Used Car เนี่ยเบื้องต้นเราก็เน้นแต่ BMW มือสองเป็นหลัก
ครับ
ไปไปมาๆเราก็สามารถขยายกิจการได้
อือฮึ
แม้กระทั่ง ตอนนี้เนี่ย รวมไปถึงรถซุปเปอร์คาร์มือสองเองเราก็มี
ครับผม
นะครับ
ก็คืออันนี้ก็คือเริ่มต้นของ Master
ใช่ครับ
นะครับ Certified Used Car แต่คราวนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็เป็นที่ Honda
เป็นน้องใหม่เลย
Showroom เป็นน้องใหม่เลย
ใช่ครับ
เป็นน้องใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ
นะครับ ก็เหมือนเป็น BU ใหม่
ใช่ครับ
ขององค์กรนี้นะครับ ซึ่ง Honda เนี่ยก็มี Certified Used Car ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้มันเป็นยังไงฮะ ถึงมา Honda ครับ
ต้องบอกก่อนว่ารถ multi-brand ที่ไม่ใช่ Honda สมัยก่อนหรือรวมแม้กระทั่ง
ครับ
Honda เอง
ครับ
ที่ตอนเรายังไม่ได้เปิด Honda พัฒนาการตรงนี้
ครับ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีในการรับรองคุณภาพ
อือฮึ
หรือผ่านการตรวจสอบรถทุกคันเนี่ย
อือฮึ
ผ่านโดย MMS Boss Car Service
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยพอเราเปิด Honda ตามโชว์รูม Honda ของพัฒนาการเนี่ย
ครับ
ทาง Honda Automobile เองเขาก็มีแผนกของ
อือฮึ
Used Car อยู่แล้วเรียกว่า Honda Certified Used Car
อืมก็เรียก ครับ
นะครับเราก็เลยได้เป็น หนึ่งในสาขาของเขา
อือฮึ
นะครับโดยการที่ว่าเราทำสัญญาเซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการรถ Used Car แล้ว
ครับ หมายความว่าตัว used car ของ Honda ที่นี่เนี่ยก็ต้องได้รับการ ดูแลหรือว่าได้รับการ approve จากทาง Honda Automobile ด้วย
ครับ
ถูกไหมครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะ
ครับ
รับรถเข้ามาและมีการผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นโดยทีมงาน
ครับ อือฮึ
สรรหารถ
ทีมงานของเราครับครับ
ก่อน แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมี MMS Boss Car Service
อือฮึ
มาเป็นผู้ตรวจสอบซ้ำอีกทีหนึ่ง
อือฮึครับ
นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรามาจอยร่วมกับ Honda
กับ Honda ครับ
Certified Used Car แล้วเนี่ยทาง
ครับ
Honda Certified Used Car เองเนี่ยเขาจะมีทีมงานของ Honda Automobile เอง
อืมเป็นทีมงานของ
ที่
Honda เลยครับ
ส่งมาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
ที่ส่งมาตรวจสอบอีกทีอื
ว่ารถเราที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้วเนี่ย
ม ครับ
ผ่านของเขาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อ ก็หมายความว่าต้องตรวจสอบถึง 3 ขั้นตอน
ใช่ครับ
นะครับ เฉพาะแบรนด์ ฮอนด้า เนี่ยที่ ฮอนด้า ณตรงเนี้ยต้องตรวจสอบถึง3ขั้นตอน
ใช่ แต่มันมีข้อจำกัดก็คือว่าต้องเป็นรถ
ครับ
Honda ที่มีอายุไม่เกิน5ปี
ต้องเป็นฮอนด้า อ๋ออายุไม่เกิน
และวิ่งไม่เกิน120,000กิโลเมตร
5 ปี 120,000 กิโลเมตรถึงจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ตรง
ใช่ครับ ถึงจะเป็นรถที่ทางทีมงานของ Honda Certified จะส่งคนมาตรวจสอบ
ครับผม
และให้การรับประกัน
คราวนี้พูดถึงการรับประกันเพราะคนซื้อรถมือสองอะนะ
ครับผม ครับผม
ก็ห่วงบางคนไม่มีความรู้บางคนไม่รู้เอ๊ะรถย้อมแมวหรือเปล่ารถอะไรหรือเปล่าคราวนี้ก็ต้องถามความแตกต่างแล้วถ้ามาซื้อ Honda Certified Used Car เนี่ย
ครับ
กับ Honda ตามเต็นท์หรือตามอะไรทั่วๆไปเนี่ยของเราเนี่ยมันมี warranty หรือมีอะไรยังไงบ้างครับ
ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของแต่ละที่เป็นยังไง
ครับ
แต่ตอนนี้หลังจากที่เรา ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนHonda Certified Used Car สาขาพัฒนาการแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราได้ทำการเรียนรู้ระบบวิธีการตรวจสอบของเขาแล้วเนี่ย
อือฮึ
ต้องบอกว่าเขาตรวจสอบเข้มมาก
ครับ
อย่างเช่นรอย คราบขัดเคลือบสีที่เป็นรอยขาวๆเนี่ย
อือฮึ
ถ้าบางโชว์รูมเนี่ยอาจจะคิดว่าโอเคขัดเคลือบสีแล้วมันค้างไว้นิดๆหน่อยๆ
มันมีตกค้างครับผม
แต่ทาง Honda Certified Used Car ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ต้องเช็ดให้สะอาด
อื
รอย
ม
พ่นกันสนิมที่เป็นรถประมาณ4ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มออกเหลืองๆแล้ว
อ่าครับ อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยต้องขัดออกต้องเนียบมาก
ต้องขัดออก อือฮึ
ถึงจะผ่านการตรวจสอบแล้วรถชนมาระดับ
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่ารถชนเข้ามาทำให้โครงสร้างเสียเนี่ย
อือฮึ
ไม่ ทาง Honda Certified Used Car ไม่ผ่านการตรวจสอบเลย
ไม่ผ่านเลยแม้ว่ารถคุณจะวิ่งมาแค่50โล100โล200โล
ใช่ ใช่
แต่ถ้ามีการชนเรียกว่าถ้าภาษาเราก็อาจชนหนักหน่อย
ใช่ครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อืม
มีการกระทั่งดูแลความสะอาดของห้องเครื่องยนต์
ครับ
เป็นอย่างดีคือสะอาดมาก
อือฮึ
คือต้องแกะตัวชิ้นส่วนพลาสติกเพื่อมาดูคานหน้าเลย
ดูคันหน้า
ว่าสะอาดแล้วมีการทำสีมีละอองสีที่ทำสีชิ้นอื่นแล้ว
ว่า ครับมาโดนหรือเปล่า
มาติดหรือเปล่า ถ้ามาอย่างนี้
อ๋อ
ต้องจัดการทำเรียบร้อยให้เรียบร้อยขึ้น
ก็ไม่ใช่แค่ ว่าถ้ารถโดนมาเนี่ยคือไม่รับอยู่แล้ว
ครับ
ขนาดแค่สกปรกก็ยังไม่ได้
ใช่
<laughs> ก็อยากจะบอกอย่างนั้นถูกไหมฮะตัวคานหน้าสกปรกก็ไม่ได้
ต้องบอกอย่างนั้นเลย ใช่ครับ
อ๋อเพราะปกติเนี่ยถ้าเราดูรถ used car ทั่วๆไปเราก็จะดูว่าคานหน้าเอ๊ะโดนหนักมาไหมโดนถึงคานหน้าไหมถึงหม้อน้ำไหม
ใช่ ครับ
แต่อันนี้คือสกปรกก็ไม่ได้แล้วโอ้โหก็ถือว่าดูละเอียด
ใช่ ใช่ครับ
ละเอียดละเอียดมากแล้วการ warranty เรามี warranty เพิ่มไหมฮะหมายถึงว่าในแง่ของตัว used car ตรงเนี้ย
ก็คืออย่างนี้ครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถที่เป็นโชว์รูมทั่วไป
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีการรับประกันจากโชว์รูมนั้นๆเอง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าของผมเนี่ยถ้าเกิดรถคันไหนที่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน200รายการของ Honda Certified แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับก็ทาง Honda เองเนี่ยเขาจะมอบใบรับประกัน มาอีกเล่มหนึ่ง
อืมฮึ อ๋อมีใบรับประกันคล้ายๆรถใหม่มีใบรับประกันใหม่อีกเล่มหนึ่งครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ คือรถเนี่ยจะมีสมุดรับประกันเป็นรถใหม่ตอนที่ซื้อใหม่ตั้งแต่ทีแรกแล้วหนึ่งเล่ม
อ่าครับหนึ่งเล่มใช่
แต่ถ้าเกิดรถคันนี้ได้ผ่านการตรวจคุณภาพ200รายการแล้ว
อ่าครับผม
นะครับแล้วผ่าน
อืม
จะมีการรับออกใบรับประกันให้อีกหนึ่งเล่ม
อีกหนึ่งเล่ม
ครับผมมีระยะเวลา1ปี
นะครับ ใบรับประกันนี้ก็มีอีกหนึ่งปีครับผม
1ปีนับจากวันออกรถ
อืมฮึ
แล้วก็ระยะทางเนี่ยไม่เกิน20,000กิโลเมตร
20,000 กิโลนับต่อไป
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ถูกไหมฮะอ่าครับผม
ครับผม
อันนี้ในการรับประกันเนี่ยเรารับประกันอะไรยังไงบ้าง
รับประกันเนี่ยต้องบอกว่ารับประกันเนี่ยสามารถเข้าศูนย์ ฮอนด้า ได้ทั่วประเทศเลย
เข้าโชว์รูมฮอนด้าได้ทั่วประเทศเลยครับผม
ใช่คือไม่ใช่กลับไปหา โชว์รูมนั้น
ไม่จำเป็นคือออกจากพัฒนาการสมมุติรถผมไม่มีปัญหาที่เชียงใหม่ผมก็ไปเข้าฮอนด้าที่เชียงใหม่หรือไปใต้ก็ไปเข้าฮอนด้าที่ใต้ได้อะไรประมาณนั้น
ๆใช่ครับ ใช่ซึ่ง Service Advisor ของ Honda Automobile เองเนี่ยทุกสาขาเนี่ยเขาจะเรียนรู้เรื่องของการรับประกันของ
ครับ ครับ
Honda Certified Used Car ไว้อยู่แล้ว
ก็จะมีมาตรฐานของตรงนี้ล่ะว่าจะต้องอะไรยังไง
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้ในแง่ผู้ซื้อ ก็ต้องมาถามว่าโอเคละในแง่ความไว้วางใจผมว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยน่าเชื่อถืออะ
ครับผม ครับผม
ในแง่ของราคาถ้าเทียบกับราคาตลาดรุ่นต่อรุ่นโมเดลต่อโมเดล
โอเค
มันต่างกันอะไรยังไงบ้างฮะ
อย่างนี้ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะดูว่ารถคันไหนสวย วิ่งน้อยก็จะราคาค่อนข้างสูงนิดนึง
ครับ ครับ ราคาดีหน่อยอ่าครับผม
แต่ถ้าเกิดสมมุติรถคันไหนวิ่งเยอะสภาพปานกลางก็จะราคาก็จะลดหลั่นลงมา
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแต่ของเราเนี่ยโอเคในเมื่อรถเราเนี่ยผ่านการตรวจสอบมาขนาดนี้เนี่ยจะว่า
ครับ
ราคาเนี่ยก็คงเป็นราคา standard แต่อาจจะแพงกว่าอีกนิดหน่อย
อืมฮึ
แต่คุณมั่นใจในเรื่องของการรับประกัน ต้องบอกก่อนว่าแพงอีกนิดหน่อยเนี่ยเมื่อเทียบกับการรับประกัน1ปีหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดการเคลมขึ้นมาเนี่ยมูลค่ามันเยอะมากกว่าที่เราซื้อแพง
อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยพอเปรียบเทียบแล้วเนี่ย
ครับ อืมฮึ
เชื่อมั่นเอาการรับประกันดีกว่า
อืมฮึ
นะครับอาจจะแพงขึ้นมาอีกสัก10,000หรือ20,000
ครับผม
นะครับแล้วแต่ดีไม่ดีอาจจะเผลอๆเท่ากับราคาตลาดข้างนอกเลย
อย่าง200รายการที่บอกเนี่ยสมมุติรถยนต์เนี่ยบางคนกลัวว่าขับไปแล้วเกียร์พังเพราะเกียร์แพง
ครับผม ครับผม
อันนี้ถ้าผ่านตรงนี้เนี่ยมัน warranty รวมถึงพวกนี้ด้วยไหม
เกียร์เครื่องยนต์เนี่ยหลักๆอยู่แล้วเขาดูแลให้อยู่แล้วครับผมก็คล้ายๆเทียบเคียงได้กับรถใหม่เลยอะครับที่การรับประกันนะครับ
หลักๆอยู่แล้ว ครับผม อืม อื มนะครับก็คือสบายใจได้ล่ะในหนึ่งปีเนี่ยคุณขับไปเถอะหรือว่า20,000โลเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็คือรับประกันแน่นอนว่าถ้ามันมีปัญหาตรงไหนเนี่ยก็คือเคลมได้หมดคล้ายๆเคลมคล้ายๆเหมือนรถใหม่ลักษณะนั้น
ใช่ครับแต่ว่าต้องขับขี่อย่างถูกต้องตามหลักที่เขาให้มานะครับ
อ่าครับครับครับมันก็ต้องมีล่ะต้องมีกฎเกณฑ์กันไม่ใช่ว่าเอาไป
ใช่ ดัด
อ่า
แปลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อันนั้นก็ไม่ได้อันนั้นรถใหม่ก็ไม่ได้
ครับ ไม่ได้เหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมถึงจะเป็นรถใหม่เขาก็ไม่ warranty ไว้ยิ่งรถเก่ายิ่งไปกันใหญ่เลย
แล้วก็ชิ้นส่วนที่มันสึกหรออย่างเช่นพวกยาง
ครับ
อย่างพวกเสียงลมเข้ากระจก
อ่าฮะ
ไอ้ตรงนี้รถใหม่ก็ไม่รับประกัน
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นทาง used car ก็คงต้องอิงแบบเดียวกัน
อ๋อ
นะครับเพราะว่าอะไหล่ชิ้นส่วนหรือว่าอะไหล่บางตัวที่มีสภาพการใช้งานที่มันเสื่อมมีอายุการใช้งาน
ครับ อ่ามีอายุการใช้งานครับผม
เสื่อมสภาพตามการใช้งาน
อืมฮึอืมฮึ
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องรบกวนทางท่านผู้ซื้อเนี่ยเป็นผู้
อืมฮึ
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายไป
อื
ครับ
มนะครับก็คือในเรื่องของ ยูทาตรงนี้ก็ถือว่าตรงเนี้ยมาช่วยตรวจสอบให้อย่างน้อยเท่าที่ผมฟังเนี่ยก็คือ3
ครับ
step แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมฮะคือรับรถเข้ามาตรวจสอบให้ทีหนึ่งแล้ว
ต้องตรวจสอบก่อนทีหนึ่งครับ
แล้วก็ทางนี้เองก็จะมีทาง Bosch ใช่ไหมฮะก็ตรวจสอบอีกทีแล้วทาง Honda Automobile ก็จะเข้ามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งถึงจะมาจอดขายได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่า น่าจะสบายใจสำหรับผู้ที่ผมว่าถ้าคนที่เหมือนอยากจะซื้อรถมือคือจะซื้อรถมือหนึ่งแต่ว่ายังเงินไม่ถึง
ครับ
ก็มาซื้อรถมือสองแต่ว่าดูรถไม่เป็นก็มาซื้อแบบนี้ก็จะสบายใจกว่า
ครับ ครับ ครับมันมีข้อสรุปอย่างนี้ครับก็คือว่าก่อนซื้อเนี่ยมั่นใจคือมีการตรวจสอบให้
ครับ อืม
นะครับ พอตอนตัดสินใจซื้อ
ครับ
มั่นใจเพราะว่ามีรับประกัน1ปี
อืม
นะครับหรือ 20,000 กิโล
ครับ ครับ
แต่พอหลังซื้อแล้วตอนขับยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก24ชั่วโมง1ปีให้อีก
อื
ติดไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นก่อนการตัดสินใจจองแม้กระทั่งตอนขับเองก็ตามเพราะฉะนั้นลูกค้าจะมีความมั่นใจทุก
ม ครับ ครับ
step เลย
อืมฮึอืมครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่า
ครับผม
ได้ ความกระจ่างพอสมควรนะครับกับในธุรกิจของตัว Master Certified Used Car แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของ Honda นะ ครับ Certified Used Car ที่โชว์รูมตรงพัฒนาการนี่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Certified Used Car ครับผม ขอบคุณครับ